สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เนาะวันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องห่วงโซ่อาหารนะคะ หรือว่าเรียกว่า food chain นั่นเองเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็มีการ์ตูนมาให้ดูด้วยเนาะพวกเราเนี่ยไปดูการ์ตูนพร้อมกันนะคะ แล้วก็สังเกตดีๆนะว่าในคลิปเนี้ย เด็กๆเนี่ยพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นยังไง เขาทำอะไรกันยังไงในคลิปนะคะ เดี๋ยวตั้งใจดูดีๆนะ แล้วเดี๋ยวครูจะมีคำถามท้ายคลิปด้วยค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยโพล่าได้ไปตั้งแคมป์กันบนภูเขาแล้ว
ฮะ นั่นสิ น่าสนุกจังเลยนะ
สนุกกันก็ดีแล้ว แต่อย่าลืมนะว่าต้องขอบคุณใครถึงได้มาตั้งแคมป์กัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านเขา
ท่านเขา
ไม่เป็นไรครับผม มาตั้งแคมป์ก็ต้องมากันหลายๆคนถึงจะสนุกครับ
โอ๊ยมียุงด้วยอ่ะ
โธ่เอ้ย ก็อยู่ในป่านี่ ก็ต้องมียุงบ้างละ
แต่ป่าเนี้ยยังถือว่ายุงไม่เยอะนะครับ เพราะมีสัตว์อื่นอยู่หลายชนิดด้วย
เอ๊ะเกี่ยวอะไรกันเหรอคะ เป็นอะไรไปอ่ะโพล่าร้องเสียงหลงเชียว
ก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ กระโดดผ่านไปนะสิ
ไหนไหนไหน
โธ่เอ้ย อยู่ๆก็กระโดดตัดหน้าได้ ตกใจหมดเลย
ขี้ตกใจจังเลยนะไม่ไหวเลยไม่ไหว
ว่าแต่ทำไมในป่าถึงมีกบได้ล่ะเนี่ย แปลกจัง
แถวนี้อาจจะมีบึงอยู่ก็ได้ ลองตามมันไปดูกันสิ
งู งู เอ้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดตรงไหนเนี่ย น่ากลัวจะตาย กินกันไปกินกันมา ไม่เห็นดีเลย ป่าเถื่อนที่สุด
โพล่าพูดแบบนี้ไม่ถูกนะ การที่สัตว์กินสัตว์อื่นมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะโพล่า
แปลว่าเป็นเรื่องปกติเหรอคะ
แต่แบบว่าถ้าไม่มีกบก็คงไม่มีงูด้วย แบบนี้ป่าจะได้ปลอดภัยนะครับ
ที่โพล่าพูดมันก็จริงนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นห่วงโซ่อาหารมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะครับ
ห่วงโซ่อาหารคืออะไรเหรอครับ
ห่วงโซ่อาหารคืออะไรเหรอคะ
จบกันไปแล้วนะคะอ่ะเด็กๆเขาไปที่ไหนกันเอ่ยเขาไปตั้งแคมป์ใช่ไหมโพล่า สี่คนนี้เขาไปตั้งแคมป์ในป่ากันใช่ไหมคะอ่ะแล้วจากคลิปวิดีโอนะคะที่เราดูไปเนี่ยพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเอ่ย ลองช่วยกันตอบนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใช่ไหมข้างหลังเราเห็นเลยต้นไม้ใบหญ้าต้นหญ้านะคะอย่างแรกเลยตัวอะไรที่มันกัด ยุงเนาะยุงแล้วก็มีกบใช่ไหมพอเขาตามกบไปที่แหล่งน้ำเจออะไรคะเจองูใช่ป่ะแล้วสุดท้ายก็มีเหยี่ยวเนี่ยมันคาบงูเข้าไป นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไง มันกินกันไหมมันกินกันใช่แล้วนะคะ ก็คือมันกินกันเป็นทอดๆนะคะ ก็เริ่มจากอะไรเอ่ย กบใช่ป่ะ ตอนแรกเขากินยุง แล้วงูก็มากินกบ และตอนสุดท้าย ไอ้นกเหยี่ยวนะคะ มันก็มาคาบงูไปทีนะคะ ไปที่หลังเนาะ แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าไม่มียุงอะไรจะเกิดขึ้นเอ่ย เจ้ากบใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่มีอาหารกินเนาะ พอกบไม่มีอาหารกิน งูก็ไม่มีอาหารกิน มันก็จะส่งผลเป็นทอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือถ้ากบไม่มีอาหารกินนะคะ ก็จะตาย สัตว์อื่นๆก็จะไม่มีอาหารกิน แล้วก็จะตายตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ลองมาดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสำคัญกันยังไงเนาะ ในที่นี้นะคะครูก็จะยกตัวอย่างต้นหญ้า ตั๊กแตน กบ งู แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้เป็นเหยี่ยวนะคะ เหยี่ยว ต้นหญ้าภาษาอังกฤษของเรานะคะ ก็คือ grass ตั๊กแตน grasshopper ลองอ่านไปพร้อมกันนะคะ กบ frog งู snake แล้วก็เหยี่ยว hawk นะคะ แล้วเดี๋ยวครูนะคะจะลองให้เด็กๆเนี่ยลองวาดหัวลูกศรเนาะว่าหัวลูกศรเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเรา ให้เขาเป็นห่วงโซ่อาหารนะคะ ตั๊กแตนมากินต้นข้าวใช่ไหมต้นหญ้านะคะ ตั๊กแตนกินหญ้า หัวลูกศรจะต้องไปทางตั๊กแตนหรือไปทางหญ้า เดี๋ยวเด็กๆลองวาดดูนะคะ กบกินตั๊กแตน งูกินกบ แล้วก็เหยี่ยวกินงูนะคะ เดี๋ยวลองวาดดู เดี๋ยวครูจะให้เวลาสัก 30 วินาทีพอ ลองวาดดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันค่ะ ก็คือครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเฉลยแล้วนะ นี่นะคะ หัวลูกศรนะคะจะชี้ไปทางผู้บริโภคเสมอนะคะ ชี้ไปทางผู้บริโภคเสมอ ตั๊กแตนเขาบริโภคหญ้าใช่ปะ หัวลูกศรก็ต้องชี้ไปทางตั๊กแตน กบกินตั๊กแตน หัวลูกศรต้องไปทางไหนเอ่ย ไปทางเจ้ากบนั่นเอง งูกินกบเหรอคะ ไปทางน้องงู ส่วนเหยี่ยวกินงู ก็ไปทางเหยี่ยวนั่นเองเนาะ การกินกันเป็นทอดๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะคะ ซึ่ง เจ้าต้นหญ้าต้นนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าผู้ผลิตเนาะ ผู้ผลิตนะคะ จะสร้างอาหารเองได้ สังเคราะห์อาหารเองได้นะคะ ตั๊กแตนที่เขาไปกินต้นหญ้า เขาก็จะเรียกว่าผู้บริโภค มันอยู่ในตำแหน่งแรกเลย เป็นตัวแรกที่ไปกินผู้ผลิตนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 เจ้ากบก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่2 งูล่ะ งูก็เป็น ผู้บริโภคลำดับที่ 3 เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 4แต่ว่าเราจะเห็นว่าเหยี่ยวเนี่ยมันไม่มีใครมากินเหยี่ยวและ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ อยู่ตรงปลายห่วงโซ่อาหารเนี่ยเราจะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเนาะถ้ามันอยู่ตรงท้ายสุดใช่ไหมไม่มีใครมากินเขาต่อแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเอง แล้วเดี๋ยวอันนี้นะคะก็จะเป็น สายใยอาหารนะคะก็จะมีห่วงโซ่อาหารเนี่ย หลายๆห่วงโซ่อยู่รวมกัน เนี่ยเห็นปะวุ่นวายยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้นักเรียนลองแกะ ทีละส่วนทีละส่วนดูนะคะว่า เราได้ออกมาทั้งหมดกี่ห่วงโซ่อาหารได้กี่แบบอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้ลองทำเนาะก็อย่างเช่นเริ่มจากเนี่ยดอกไม้ใบผึ้ง ดอกไม้ผีเสื้อ นกขุนทอง นะคะแล้วก็เหยี่ยวเนี่ยก็คือค่อยๆไล่ไปตามลูกศรทีละสเต็ปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้เวลา1บทเพลงถ้าจบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปดูเฉลยกันดีกว่า อย่างแรกนะคะเราก็เริ่มจากดอกไม้ก่อนดอกไม้แล้วก็มาตามลูกศรนะคะมาผึ้ง แบบแรกก็จะได้เป็นดอกไม้กับ ผึ้งนะคะผึ้งไปดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เนาะดอกไม้ภาษาอังกฤษก็คือ flower ผึ้งก็คือ bee นะคะ B E E bee ผึ้ง ต่อมาอันที่สองล่ะเป็นอะไรเอ่ย flower butterfly butterfly ก็คือผีเสื้อนะคะ jungle myna นะคะเป็นนกขุนทองเป็นชื่อเฉพาะของเจ้านกขุนทองตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเหยี่ยวนะคะเป็น hawk ต่อไปเดี๋ยวครูจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาดูที่ตัวต่อมาค่ะ vegetable พืชผักนะคะ vegetable ไปที่ worm หนอน แล้วก็ common myna จะเป็นนกเอี้ยงนะคะเป็นนกเอี้ยงเป็นชื่อเฉพาะของนกเอี้ยง แบบที่4 vegetable rabbit hawk 5 นะคะข้อ 5 แบบที่ 5 นะคะจะได้เป็น vegetable rabbit fox สุนัขจิ้งจอก หมดย่างต่อนะคะแบบที่ 6 grass หญ้า rabbit hawk 7 grass rabbit fox ต่อไปนะคะเป็น seeds เมล็ดพืชนะคะ seeds magpie robin magpie robin นะคะจะเป็นชื่อเฉพาะของนกกางเขนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาที่ hawk เหยี่ยว แบบที่ 9 นะคะจะเป็น seeds เมล็ดพืช rat R A T rat หนู แล้วก็มา frog สุนัขจิ้งจอก แบบที่ 10 seeds rat แล้วก็ owl owl คือนกฮูกนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 10 แบบ ได้เท่าครูไหมเอ่ย ถ้าได้ไม่เท่าเดี๋ยวลอง กลับไปนั่งไล่ดูดีๆอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นเมื่อทั้งหมดนั้นนะคะ เขาก็จะเรียกว่าห่วงโซ่อาหารเนาะ จะเป็นการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆไปถูกปะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่เขาเนี่ยมีการกินต่อกัน จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคนะคะ ระดับของสิ่งมีชีวิตก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ระดับเนาะ ก็จะมีผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายนะคะ ผู้ผลิตนะคะ producer นะคะ อันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างอาหาร สังเคราะห์อาหารเองได้ ไม่ต้องไปกินใคร ก็คือจะเป็นพวก ต้นไม้ ใบหญ้า ต้นหญ้า ดอกไม้ เมล็ด พืชนะคะ เป็นพืชผักใบสีเขียวเนาะ เขาจะอยู่ในห่วงโซ่อาหารลำดับแรกเลยนะคะ ที่เราเห็น ต่อมาผู้บริโภค consumer นะคะ คือสิ่งที่ต้องไปกินเขา สิ่งที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ต้องไปกินนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีกินพืชเป็นอาหาร herbivore กินสัตว์เป็นอาหาร เขาจะเรียกว่า carnivore กินทั้งพืชและสัตว์เนี่ย เขาจะเรียกว่า omnivore นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นผู้ย่อยสลาย decomposer ผู้ย่อยสลายเนี่ยเขาจะสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ หรือว่าเป็นสารอาหารที่ลงสู่ดินนะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงเนี่ย ก็จะมีเจ้าพวกนี้แหละ ไปย่อยสลายนะคะ ก็อย่างเช่นเห็ด รา แบคทีเรียนั่นเองนะคะ เราลองมาดูซิว่าจากที่เราหา ห่วงโซ่อาหารออกมาได้ทั้ง 10 แบบเนี่ย เด็กๆลองช่วยครูหาสิคะว่าอะไรคือผู้ผลิต จำได้ไหมว่าผู้ผลิตคืออะไร ผู้ผลิตเขาจะสร้างอาหารเองได้ ไม่ต้องไปกินชาวบ้านชาวเมืองเขา ก็คือจะอยู่ลำดับแรกของห่วงโซ่อาหารนะคะนี่ลำดับแรกก็คือ flower vegetable นะคะ เป็นผู้ผลิตเนาะเป็น producer นะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างอะหญ้าใช่ปะ grass seeds เมล็ดพืชนะคะ เป็น producer นั่นเอง ต่อมาผู้บริโภคลำดับที่1ล่ะ ผู้บริโภคก็คือตัวที่ไปกินเขาถูกปะอยู่ ตัวที่ไปกินเขา ตัวที่ไปกินผู้ผลิตเนาะ ก็คืออันนี้นะคะก็จะมี bee butterfly worm rabbit เป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ อันนี้ก็จะมีอะไร rabbit magpie robin rat นะคะ จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นั่นเอง ต่อมาผู้บริโภคลำดับที่2ก็จะเป็น Jungle Myna นะคะ เป็นชื่อเฉพาะของนกขุนทอง Common Myna ชื่อเฉพาะของนกเอี้ยงนะคะ Hawk เหยี่ยว Fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ก็จะมี Hawk Fox Owl นกฮูกนะคะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่2แต่ว่า จำได้ไหมตอนแรกที่ครูบอกว่าถ้าตัวเนี้ยเขาไม่มีอะไรมากินต่อแล้วอ่ะ เขาก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร สุดท้ายเลย อยู่ลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารไม่มีอะไรมากินเขาต่อแล้วเนี่ย โล่งๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรมากินเขาต่อแล้ว จะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะย่อยสลายนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยตายลงใช่ปะเขาก็ จะเน่าเปื่อยเนาะกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือว่าผู้ย่อยสลาย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า decomposer นั่นเองนะคะ เขาก็จะทำหน้าที่ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยลงดินนะคะ เป็นสารอาหารให้แก่ดินต่อไปนะคะ ใช้ในการ ปลูกพืชแล้วก็นำไปสู่การถ่ายทอดพลังงานต่อไปนะคะ ก็จะมีอะไรเอ่ย mushroom คือเห็ดนะคะ ฟังใจนะคะ จะเป็นรานะคะ เป็นเชื้อราแบบต่างๆนะคะ แล้วก็มีเจ้าพวกแบคทีเรียนั่นเองเนาะ เดี๋ยวไปที่คำถามข้อแรกกันก่อนดีกว่า คำถามข้อแรกนะคะ ถามว่าข้อใดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหาร กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองูนะคะ เขียนตอบลงในกระดาษเลยค่ะ ไปดูเฉลยกันนะคะ ผู้ผลิตเนาะก็ต้องสร้างอาหารเองได้นะคะ คอควาย ใครถูกติ๊กถูกไปด้วยนะลูก ต่อมาข้อ2สิ่งมีชีวิตชนิดใดเป็นผู้ผลิตเสมอ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบกอไก่หญ้านั่นเอง ข้อที่3นะคะจากภาพนักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้ เริ่มจากต้นข้าว ตั๊กแตน ตั๊กแตนกินต้นข้าว ถูกไหม กบ เจ้ากบกินตั๊กแตน แล้วตัวอะไรหน้าตัวสุดท้ายเนี่ยที่มันมากินกบ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบงองู มาข้อที่4แล้วค่ะ ข้อที่4 ข้อใดต่อไปนี้เป็นผู้บริโภคทั้งหมดเลย ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบขอไข่เนาะ สิงโต จิ้งจก กบ เพราะว่าไม่มีตัวไหนสร้างอาหารเองได้เลย ต้องไปกินเขานะคะ ก็จัดได้ว่าเป็นผู้บริโภคทั้ง3ตัวเลย มาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายถามว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ดำรงชีวิตด้วยการย่อยสลาย ให้เน่าเปื่อย ย่อยสลายซากให้เน่าเปื่อยนะคะ เรียกว่าอะไร ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ เป็นผู้ย่อยสลายเนาะ สำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคาบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ